สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แอนจะมาตำน้ำพริกมะกอกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำได้เลยนะคะ มาดูวัตถุดิบนะคะ ที่เราจะตำน้ำพริกมะกอกนะคะ ก็มีพริกป่นนะคะ หอมกับกระเทียมที่เอาไปคั่วมาแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนเลยตำน้ำพริกมะกอกก็คือมีมะกอกนะคะ แต่แต่แม่แอนชอบกินเปรี้ยวนะคะ แม่แอนก็เลยจะใส่มะนาวไปด้วย แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้านะคะ ตอนแรกนะคะ แม่แอนก็จะใส่พริกนะคะ แต่ แม่แอนชอบกินเผ็ดเนาะ ก็ตามความชอบเลย แม่แอนก็จะใส่สักสองช้อนโต๊ะนะคะ พริกเสร็จปุ๊บ แม่แอนก็จะใส่นี่นะคะ หอมแดงนะคะ ประมาณ ห้าหก หัวนะคะ หอมแม่แอนเป็นหอมหัวเล็กนะคะ แล้วก็กระเทียมที่คั่วแล้วนะคะ ใส่ลงไป ก็ ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อย ถ้า แม่แอนไม่ทานผงนัวนะคะ แม่แอนก็เลยจะใส่น้ำตาลทรายเอาไปตัดรสนะคะ ถ้าใครทานผงนัวก็ใส่ผงนัวก็ได้นะคะ แล้วแม่แอนก็จะตำนะคะ ระวังกระเด็น ก็ตำจนหอมแดงกระเทียมนะคะ กับพริกป่นนะคะ เข้ากันดีนะคะ แม่แอนปิดไม่ได้เนาะ เดี๋ยวไม่เห็น ก็ตำให้ละเอียดหน่อยนึงนะคะ อ่ะ พอเข้ากันดีแล้ว แม่แอนก็จะใส่ หัวใจสำคัญของเราเลย มะกอกนะคะ แบบนี้นะคะ ฝานไปเลยนะคะ หอมๆฉ่ำๆนัวๆ ก็อยู่ที่มะกอกเรานี่แหละค่ะ แม่แอนใส่สองลูกเลยนะ น้ำลายไหล แล้วแม่แอนชอบทานเปรี้ยวเนาะ ก็ ขอใส่มะนาวเพิ่มความหอมนิดนึง ก็ตัด แล้วก็ สุดท้ายน้ำปลาร้านะคะแม่แอนก็ ใช้ของยี่ห้อสีส้มเนาะ ถ้าใครจะต้มเองก็ได้เนาะแต่อันนี้เอาเน้นสะดวก ก็ตามความชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสตามชอบ แต่แม่แอนชอบทำแห้งๆนะคะ ขออนุญาตชิม อืม อร่อย ก็ชิมตามชอบนะคะ ก็จะเสร็จแล้ว นะคะ น้ำพริกมะกอกของเราที่เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ น่ากินมากเลยนะคะ เราก็จะทานกับ ผักนะคะ แล้วก็เครื่องเคียงหมูกรอบ ข้าวเหนียว ไข่ต้ม เข้ากันที่สุดเลยนะคะ ค่ะ แม่แอนตำน้ำพริกมะกอกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมากินแล้วนะคะ ข้าวเหนียวเลยนะคะ ร้อนๆนะคะ จ้ำลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยแคบหมูกรอบๆของเราเลยค่ะ กรอบมาก ฟันจะหลุด อร่อยอ่ะ เดี๋ยวขอกินกับผักบ้างนะคะ ผักแม่แอนมีทั้ง มะระต้ม มะเขือพวงนะคะ มะเขือกรอบ แตงกวา ผักชีลาว แล้วก็ผักสลัดนะคะ ไข่ต้ม แล้วก็ กากหมูที่แม่แอนเจียวไว้นะคะ ที่เอาไว้เอาน้ำมันเนาะ ขอกินคำใหญ่ๆเลยได้ไหม อร่อย กินกับผักชีลาวดีกว่าเนาะ อร่อยดี นี่นะคะ ตามด้วยแคบหมู อืม กรอบ ค่ะนั้นแม่แอนก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สูตรน้ำพริกมะกอกของแม่แอนนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ อร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ